สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารอง ปาด ใส่ภาษาไทย <laughs> บอกไหม เม้ามอยกับป้ารองเด้อจ้า สุรินทร์เมืองช้าง ช้างใหญ่ผ้าไหมงามไพกะลา ว่าไป รายงานตัวของคุณนายจิรัชญา <laughs> แต่แล้วเขาก็เอิ้นแต่ป้ารองนั่นแหละ อันเด้อ เฮาสิชวนโตกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ หม้อบักใหญ่ คุณสามีเฮ็ดให้กิน <laughs> เห็นบ่นี่ ป๊าด เป็นกิโลบ่ได้ผัดอ่ะ มันเป็นอันเส้นใหญ่คั่วไก่ ใส่ไข่ใส่ไก่ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลาน ลูกสะใภ้ ลูกชาย หลานสาว กินได้หมดทุกคนเลยเนาะ บัดทีนี้ผู้จักหนึ่งเขาก็บ่กินผัก แต่หนูน่ะสิเอาผักมากิน เนี่ย เฮาก็จะเอาผักมาใส่ถ้วยใส่ชามเฮาไว้ เฮาจะกินคู่กับผักน่ะนะ บ่มีหยังดอกก็จะเอาผักมาวางไว้แน่ เดี๋ยวสิตักลงมา ตักลงมาแล้วก็กินเนาะ โอ้ย เฮ็ดก็บ่เป็นดอก คนเฮาก็ได้ โอ้ นี่ใบขึ้นฉ่าย กินลดความดันเด้อค่ะ ผักชีก็ได้ เอาใส่เข้าไป ในเฮือนสิมีผักติดบ้านไว้นะ ก็เลยเอามานั่งกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมันมีผักแอมแล้วมันก็มักเนาะ ป๊าด มีฮอดผักขมเสี้ยว <laughs> เคยซาบ่ เอ้า จะไปคิดหยังหลาย อาหารก็คืออาหาร ผักก็คือดูแลสุขภาพไปเนาะ นี่เด้อ ปึ๊บปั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 ๊บ นั่น ใส่ลงไปล่ะ ค่อยๆ กิน ค่อยๆ กิน กินหลายสิซักงักๆ ซักงักๆ ให้เบิ่งเด้อ <laughs> กะจะที่บัดกันอยากโห้ยกะ เอ้า อันนี้ต้นหอม โห้ยลงไป
เปิดไว้กันไหม
จักหน่อย ว่าอย่าท่านบอกอีหยังแม่ล่ะ คนก็ได้ <laughs> เพิ่นมักมาแซวเฮาน่ะนะ เวลาเฮาเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็จะมักมาเว้าแซว เฮ็ดอันนี้เฮ็ดหยัง เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดหยัง แต่ก็เฮ็ดกับข้าวให้กินดีดี ผัวก็ได้เนาะ ฟังเพลงดีกว่า ใส่ละบักพริก ขอพริกหน่อยที่รัก <laughs> ขอบคุณค่ะ บักพริกคั่วเองเด้อ นี่คือจังว่าแหละที่หนูบอกอะ อยู่นำเฮือนน่ะ เฮ็ดคั่วเอง เฮ็ดกินเองน่ะ มันสิได้รสชาติของเฮาที่เฮาเว้านั่นแหละเนาะ แม่นบ่ เนาะ ใส่บักพริก อยากใส่หยังก็ใส่เด้อ โอ้ย บังหน้าเจ้าของมันสิบ่งามซะดอก <laughs> หัวงามอยู่ใดเยอะ คนก็อยากงามเนาะ ปรุงเครื่องจักหน่อย โห้ยลงไป เอาน้ำส้มจักหน่อย เอา นี่เสียเวลาย้อนปรุงนี่แหละ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ถ้ามักใส่ส้มๆ แซ่บ ใส่น้ำปลาจักหน่อย อ้าวแล้วจ้อย ค่อยหยังละบัดนี้กินเลย <laughs> เปิดเพลงให้ฟังนำ มีเพลงม่วน เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยวเพิ่นว่า สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที่ว่า หนทางเคยผ่านไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
เนี่ย งาบ <laughs> งาบ
ใจสักวันล้มลงฉุดมือกันขึ้น
เนาะเอา จังซี่แม่นบ่
จะต่อประชัน
นี่เดี๋ยวละไก่ว่าสิเบิกไก่ ว่างไปโต๊ะสะอาดเพราะว่าดูเสร็จซุมือ
ต่อกัน
มีอันฐานรองจานเนี่ย เอาเด้อค่ะนี่ไก่เส้นใหญ่เข้าไป เฮ็ดหาเอา <laughs> เล่นอยู่น้ำเฮือนม่วน เวลาไปเที่ยวกับไปอยู่น้ำเฮือนก็สร้างความสุข กับในเฮือนเจ้าของนี่เฮ็ดให้หัวขวนได้ ถ้ามันเศร้าหลายมันก็ร่างกายมันก็หลั่งสารบ่ดีออกมา ฟังเพลงไว้หัวขวนไว้ไผว่าบ้าก็บ้าไปเถอะ จะอยู่ได้เนาะ บ้าแบบ บ้าให้คนหัวขวนนำเนาะอย่าถือสาลูกเต้าเด้อเฮ็ดไปสละ
เราสองเคยผ่านชีวิต
นะ
โดดเดี่ยว
มันกินกับผักกับมันแซ่บ
เราเคยเหนื่อยและท้อ
ผักกันเนี่ย กินบ่เบื่อ
หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้
กินผักเด้อ
เราหากจะ
เห็นบ่ล่ะนะทำไม อ่ะ เพิ่นว่าขัวไก่
มือกันเดินด้วยใจอดทน
ก็เพิ่นสิเฮ็ดแล้วอ่ะ เอากระเทียมไปขัวหอมๆเอาไก่ไปขัวใส่น้ำ
ลงฉุดมือกัน จะฝ่า
ผัดจนหอม
อันตราย กอดคอกันไป
ขัวอีหลี
ภัยพาน
ขัวให้หอม
จับมือกันไป
เพิ่นจังเอาเส้นเอาหยังลงไป จังปรุงเครื่องไหม เอาไข่ใส่น้ำหลัง
ไม่กลัวภัยพาน
เฮาก็งึดผัวเฮาเด้อไอ้กับข้าวเก่งมันเนี่ย <laughs> อัน หยังนะใบตั้งโอ อ่ะ ลดความดัน เนี่ยค่ะ อยู่น้ำเฮืองเดี๋ยวกินไปฟังเพลงไป ดนตรีบำบัด เนาะ มันก็จิตใจมันก็บ่กุ้มบ่ทุกข์เฮาก็ ฟังเพลงฟังหยังไปก็ อยู่ได้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จ้า เห็นจังสิไม่เห็นตะไคร้เลยเนี่ย ดุ่นไก่นี่ดุ่นไก่ดุ่นไก่ดุ่นไก่ผักเส้น แล้วค่ะ
โอ้โห สุดท้ายอยู่กับป๊าป๊าไม่ได้จริงๆอ่ะ
หลานมาเหรอ
อุ้ยขอโทษขอโทษ
มาสวัสดีก่อนเนี่ยย่าทำละ กำลังจะปิดมาหลานมาพอดีมาสวัสดีตรงนี้เลยเนี่ย จะเสร็จแล้วโอ้หลานงามมาก่อน ขึ้นมาขึ้นมา สวัสดีค่ะสิพูดสิดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
What's your name?
ไม่เอ็มดีได้ไง
อ๋อ very good ไดน่าสวยจังเลย มีเพจไดน่าจังหนูไดน่าจังขอไปเบิ่งเด้อเพิ่นสิมีสุดงามๆของเพิ่นเนี่ย มาโซ่เนี่ยยืนได้ไหนยืนสิ ป้าดจุดที่งามแต่เอานั่งลงนั่งลงได้เห็นสวยๆบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายจบแล้วพูดสิ
ย่าพูด ย่าพูดเสร็จยัง
เสร็จแล้วพูดสิเม้ามอยกับป้ารองก่อน พูดสิ
มาโมยกับป้าโล
<laughs> บ๊ายบายจ้ะ